สวัสดีค่ะ บอกทาง ให้ ดวงจิต ที่เฝ้ารอการเกิดใหม่ ให้กลับมาเกิดใหม่ วิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็ไวได้ผล ก็คือถามว่าวิญญาณดวงนั้นปรารถนาจะมาเกิดใหม่ ในโลกมนุษย์หรือไม่ มาเกิดในคนหรือไม่ มาเกิดในสัตว์หรือไม่ ตามกำลังบุญนะคะ บางดวงจิตวิญญาณก็ขอกลับไปสวรรค์ กลับไปสู่ที่มานะคะ ก็ เคยส่ง ดวงจิตของเทพกลับสวรรค์ไป นะคะ แล้วก็ ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ แล้วก็ เคยบอกทางให้ดวงจิตเด็กที่ถูกทำแท้ง นะคะ ได้มาเกิด อันนั้นด้วยแรงบุญได้มาเกิดเป็นแมวนะคะ แล้ว อันนี้ของหลวงตานะคะ ท่านปรารถนาจะกลับมาเกิดเมื่อท่านทราบว่า ท่านมาผิดทาง ท่านก็เลยบอกว่าท่านจะกลับมาเกิดใหม่ได้ไหม ก็หาทาง ก็เลย ท่านบอกว่าท่านกลับมาเกิดใหม่จะไม่งอแงนะคะ ก็อารมณ์ดีประมาณนี้ ก็จะทำไงให้ท่านมาเกิด ก็ บอกงั้นท่านก็อยู่ประมาณใกล้ๆหนูท่านก็จะเฝ้า อยู่ใกล้ๆหนูตลอด หนูก็ คิดว่าอุปทาน จนวันหนึ่ง เมื่อสัญญาณพร้อม ก็มีน้องที่เป็นแม่ของเด็กคนนี้ค่ะที่มีติ่งหูสองข้าง มาปรึกษาว่า มีปัญหาชีวิตครอบครัว เรื่องความเป็นอยู่ ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เลยบอกถ้าไม่สบายใจก็สวดมนต์นะ น้องบอกน้องไม่เคยสวดมนต์ พอน้องหยิบหนังสือสวดมนต์ขึ้นมาสวด จิตของหลวงตาพุ่งเข้าไปนะคะไปจับจองพื้นที่ในท้อง ว่าฉันจะมาเกิดที่นี่เพราะว่า ผู้หญิงคนนี้สวดมนต์เมื่อผู้หญิงคนนี้สวดมนต์ฉันจะได้ปฏิบัติธรรมแน่นอนฉันจะได้กลับมาแก้ไข ในความผิดพลาดในอดีตที่ หลงปฏิบัตินะคะไม่ได้ดูถูกไม่ได้กราบขออโหสิกรรมกราบขอโทษกราบแทบเท้าครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะหนูไม่ได้อวดดีแต่ว่าอันนี้เท่าที่หนูเห็นมา ก็ยึดท้องแม่ไว้เลยว่าโอ้แม่สวดมนต์แล้วตั้งแต่นั้น น้องคนเนี้ยเขาสวดมนต์ทุกวันเลยเขาก็จะมาบอกพี่ ตั้งแต่พี่บอกให้หนูสวดมนต์หนูสวดมนต์ทุกวันเลยแล้วหนูแบบมีความสุข นะคะ แล้ว พอเด็กคนนี้มาเกิด แล้วเขาลาคลอดไป พอกลับมาเขาก็เอาลูกมาเลี้ยง พอเห็นหน้าปุ๊บขึ้นมาเลยค่ะ คืออะไรที่เหลือเชื่อ เหลือเชื่อมากนะคะ ก็เอามาฝากเท่านี้ วิธีบอกทางให้ กลับมาเกิดไม่ยากนะคะ ง่ายเหมือน ปอกกล้วยหรือง่ายกว่าปอกกล้วยอีก เพราะถ้าเราปอกกล้วยนี่เราก็ต้องปอกเปลือกนะคะ 1 2 3 อย่างน้อยต้องปอกถึง3ครั้งเราถึงจะได้กินกล้วย แต่การบอกแค่ดวงจิตอยู่ตรงนี้นะ แล้วบอกให้คนท้องสวดมนต์เขาปรารถนาที่จะ มาเกิด เมื่อเสียงสวดมนต์ขึ้นเขาก็เข้าสู่ท้องมารดาท้องแม่เลยนะคะ แค่นี้นะคะ นี่คือการบอกทางการเกิด แล้วก็อย่างถ้าปรารถนาจะเกิดเป็นแมว เป็นสัตว์ เป็นหมา ก็บอกว่า สมมุติเราเห็นเด็กคนนี้ ที่โดนทำแท้งไป เขาจะขี่คอพ่อเขาตลอด แปลกนะคะ เด็กนี่ชอบขี่คอพ่อ ไม่ขี่คอแม่ ก็มีนะขี่คอแม่แต่ไม่ค่อยได้เห็น ก็โดนมาเหมือนกัน ก็จะขี่คอพ่อแม่เขาจะปวดบ่าปวดหลัง เมื่อเราเห็น แล้วเราไปบอกว่า ฉันเห็นมีเด็กขี่คอเธออยู่นะ แค่นี้ค่ะ เด็กคนนี้ได้เกิดเลย แต่ ถ้าพ่อแม่ เชื่อ ถ้าพ่อแม่เชื่อ แล้วอธิษฐานให้ลูกไปเกิดเป็นคน ลูกจะได้เกิดเป็นคน ไปเกิดเป็นเทพเป็นพรหมได้กลับสู่สวรรค์ก็จะได้เช่นนั้น แต่ถ้าพูดแล้วพ่อแม่ไม่เชื่อ วิญญาณลูกที่ขี่คอ เมื่อเราพูดบอกปุ๊บ เขาจะกลับเข้าสู่ท้องหมาท้องแมว ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวที่ไหน ให้ไกลแค่ไหน พ่อแม่ก็ปรารถนาที่จะได้หมาแมวตัวนั้นมาเลี้ยง ให้แพงแค่ไหนก็ไปซื้อมา นั่นคือ เมื่อบอกทางแล้วว่า ลูกคุณที่เสียชีวิตก่อนกำหนดได้ขี่คอคุณอยู่ ถ้าเขาเชื่อแล้วเขาอธิษฐานลูกเขาได้เป็นเทพเป็นพรหมได้เป็นมนุษย์ ตามที่เขาอธิษฐาน แต่เขาไม่อธิษฐานเป็นสัตว์เลยค่ะ อันนี้เจอมากับตัวนะคะ ก็เอามาเล่าให้ฟัง เป็นประโยชน์นะคะ แต่ยังไม่ต้องเชื่อทั้งหมด นะคะ การใช้โทรศัพท์ว่าไวแล้ว นะคะ เรายังต้องปลดล็อกหน้าจอเข้าไป แล้วก็กดหาคนที่เราจะโทรนะคะ แต่สำหรับการแจ้งเกิดทางโลกวิญญาณ แค่เอ่ยคำพูดไม่กี่ประโยค ก็สิ้นสุด การเกิด โชคดี มีความสุข มีดวงตาเห็นธรรม ผู้ใด เห็นเราผู้นั้นเห็นตถาคต คำพูดของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ถึงได้เห็นร่างอวตารของแม่ชีทศพรเป็นร่างอวตารของพระพุทธเจ้า และก็อีกหลายๆองค์นะคะ ก็นำมาเล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าบอกว่าปัจจตัง ผู้รู้ย่อมรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่การบอกต่อ การบอกต่อก็คือการช่วยดึงเหนี่ยวรั้งไม่ให้เดินผิดทางหลงทาง ว่าอย่าเดินตรงนั้นนะ ตรงนั้นมีขี้เถ้าอยู่ ใต้กองขี้เถ้าไฟยังคุอยู่ อาจจะเหยียบลงไปแล้วเท้าพอง หรือว่าตรงนู้นตกน้ำนะลูก อย่าเดินลงไป ตกน้ำนะลูก ตรงนั้นเป็นเหวนะ อย่าก้าวผิดไปเดี๋ยวลื่นถลายลงเหว นี่คือการบอกต่อสำหรับการดึงผู้ปฏิบัติหรือมนุษย์โลกว่าอย่าทำผิดนะลูก อาจจะพลาดแล้วเราจะเจ็บตัวหรือเสียชีวิตได้ ก็ฝากไว้เท่านี้ โชคดีมีความสุข มีดวงตาเห็นธรรม สวัสดีค่ะ